วันนี้ก็มาให้ข้อมูลเช่นเคยครับ ข้อมูลดีๆ กลับมาอีกเช่นเคย เวลาเราพูดอย่างเงี้ย เราต้องการแบบ เบอร์เราคนเดียวเนี่ย เบลอใบหน้า เราทำไง หรือเวลาที่แบบเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรเงี้ย เราต้องการเบลอใบหน้าเขาคนเดียว เบลอคนเดียวที่นอนอยู่นั่นแหละ เราจะทำไง ตามมาดู อันนี้คือเบลอคนเดียวนะ เบลอคนเดียว เดี๋ยวถ้า นั่งอยู่หลายๆคนแล้วเบลอคนเดียว เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเพิ่มเติมให้อีก เพราะว่ามันการเบลอนี่มัน ทำได้หลายรูปแบบเหลือเกิน เราดูไปทีละ step นะ โอเคครับ ผมจะทำ2คลิป เดี๋ยวคลิปนี้ให้เบลอคนเดียว แต่อีกคลิปหนึ่งก็จะคือ นั่งกันอยู่หลายๆคน 2-3 คนอย่างเงี้ย 2 คนอย่างเงี้ย ให้เบลอคนหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย นะ คลิปนี้เบลอนั่งคนเดียวก่อน โอเคครับ ตามมาดูครับผม มาตามมาครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มาให้ข้อมูลเช่นเคยนะครับผม พอดีมีข้อมูลดีๆ ก็มาแบ่งปันเนาะ มีข้อมูลดีๆ ก็มาแบ่งปัน มีข้อมูลอะไรดีๆ เราก็มาแชร์กันนะครับ ไม่ได้บอกว่า ผมเก่ง ไม่ได้บอกว่าผมรู้มากนะครับ แต่ก็คือ ผมพยายามทำให้เป็นวิทยาทานให้กับทุกๆคน พยายามทำเผยแพร่ ให้กับทุกๆคนที่ ยังไม่รู้นะครับ ยังไม่รู้ผมก็พยายามทำแบบเป็นความรู้ให้กับทุกๆคน นะ ก็มาดูครับผม ผมจะเบลอ รูปภาพเบลอใบหน้าหรือเบลอสิ่งต่างๆยังไง เข้ามาดูครับ ผมมีวิธีทำเราเข้าไปที่แอป CapCut นะครับ เข้าไปที่แอป CapCut คลิปไหนที่เราจะเอาไป ลงเอาไปโพสต์เนาะ แล้วทีนี้คือโทษนะครับมันจะยาวนิดหนึ่งนะ เพราะว่า ผมจะทำช้านิดหนึ่งเพราะว่ารายละเอียดจะให้พยายามจะให้รายละเอียดให้เยอะนะครับ ให้คนดูได้ดูเข้าใจ เนี่ยก็คือเข้าไปที่โปรเจกต์เลยนะครับ เข้าไปที่โปรเจกต์ไปเอาคลิปที่เราจะทำนะมาก่อน สมมุติคนเดียววันนี้ผมคลิปนี้ผมจะให้เป็นเบอร์คนเดียวไปก่อนเนาะ สมมุติว่าเบอร์เงี้ย เบอร์คนเดียวเราก็เพิ่มโปรเจกต์เข้าไป เพิ่มโปรเจกต์เข้าไปครับ <coughs> อย่างเงี้ย แล้วทีนี้เราไปที่ตัวคำว่า Effect เห็นไหม Effect อ่ะที่เป็นดาวอ่ะกดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปเลย แล้วทีนี้ มากดตรงที่ Effect ร่างกายเห็นไหมไอ้ที่เป็นรูปคนเห็นไหมครับ เดี๋ยวนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันติดอะไรหรือเปล่าเห็นไหม เห็นไหมไอ้รูปหน้าคนน่ะเห็นไหมกดเข้าไปเลยเอฟเฟกต์ ร่างกาย กดเข้าไปเลยนะ กดเข้าไปเลย ปึ๊บ มันก็จะมาหน้านี้ปึ๊บเพื่อนๆไปหาคำว่า เดี๋ยวนะ ไปหาคำว่าหน้ากาก หน้ากากหน้ากากหน้ากาก เห็นไหมครับคำว่าหน้ากากเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยครับคำว่าหน้ากากเห็นไหม หน้ากากหน้ากากกดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปเลย แล้วทีนี้มันจะมา โมเสกใบหน้าเห็นไหมคำว่าโมเสกใบหน้า โมเสกใบหน้า มาคำว่าโมเสกใบหน้ากดเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวนะ อ๋อปลดกดค้าง ผมใช้ฟรีมันก็เลยจะให้เสียเงินอย่างเดียว ผมยังไม่อันนี้นะครับยังไม่สมัคร เห็นไหมครับได้แล้วเห็นไหมเบอร์แล้วมันเบอร์แล้วเห็นไหม ผมจะให้ดูพยายามขยายให้ดูนะพยายามขยายให้ดูพยายามจะหารายละเอียดให้มากที่สุดนะครับให้ดู ดูนะ เนี่ย เดี๋ยวนะ <coughs> เห็นไหมครับเนี่ยคือเรา ต้องการช่วงไหนเราก็เลื่อนเอาเลย เลื่อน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 ให้มันเต็มคลิปเรานั่นแหละครับเต็มคลิปเราเลื่อนให้มันเต็มคลิปเรา เลื่อนให้มันเต็มคลิป เนี่ยเห็นไหม มันก็จะ ประมาณเนี้ยเห็นไหม จะเบลอตลอดเลยเห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหม จะเบลอตลอดอันนี้คือทำคนเดียวนะ คือคนเดียว คนเดียว แต่ถ้ามีหลายคนเดี๋ยวผมสอนอีกคลิปหนึ่งเนาะเพราะมันจะยาวเกิน โอเคนะครับ ทำตามผมแล้วก็กดบันทึกข้างบนนี่นะ กดบันทึกข้างบนแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยครับ วิดีโอที่เราเนี้ย โอเคเนาะ คลิปนี้ถ้าใครเห็นว่าดี โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน ขอบคุณครับ